สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน ในตอนที่ชื่อว่า ยานมหัศจรรย์ ตอนจบค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ประพันธ์คุณปออินทรปาลิต บ้านนิยายขอคงสภาพการและสิ่งแวดล้อม เช่น ชื่อสถานที่ รุ่นรถยนต์ หรือค่าเงินในยุคนั้นเอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกประการนะคะ ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ดิเรกกับพลไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เจ้าคุณปัจจนึก นิกรและกิมหงวน ได้นำรถเรือบินออกไปขับเล่น เจ้าคุณนึกขึ้นได้ว่าเพื่อนของเจ้าคุณคนหนึ่งเปิดนิคมอาบแดดเปลือยกายขึ้นในบ้าน เจ้าคุณเลยชวนนิกรกับกิมหงวนขับรถเรือบินไปวนดู ปรากฏว่าเครื่องของรถเรือบินเกิดขัดข้อง ทำให้ต้องลงจอดในนิคมอาบแดดนั้น หลวงพิพัฒน์เจ้าของนิคมอาบแดดได้บังคับให้เจ้าคุณ นิกรและกิมหงวนสมัครเข้าเป็นสมาชิกนิคมอาบแดด เอาละค่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อไป หลานชายของหลวงพิพัฒน์ก็เดินนำหน้าพาสาวสวยเจ้าของร่างสูงโปร่งวัยเบญจเพสคนหนึ่งตรงเข้ามา หล่อนคือเลขานุการินีของหลวงพิพัฒน์ผู้มีนามว่าอรสา นิกรกับกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกต่างจ้องตาเขม็งมองดูหล่อนอย่างตะลึงลาน อรสาอยู่ในชุดโนพีซคือเปลือยกายล่อนจ้อนแบบเย้ยฟ้าท้าดิน และไม่มีท่าทางกระดากอายใคร เพราะทุกคนล้วนแต่เป็นสมาชิกอาบแดดด้วยกัน มีสภาพเช่นเดียวกับหล่อนอยู่ในชุดวันเกิด หล่อนถือแฟ้มเอกสารมาหนึ่งแฟ้ม ส่วนสัตว์ของหล่อนราวกับรูปปั้นของเทพธิดาวีนัส เจ้าแม่แห่งความงาม อุ๊ย เสียงหวนครางเบาๆ นิกรหันมากระซิบถาม รู้สึกยังไงบ้างไอ้หงวน อาเสียฝืนยิ้ม เห็นอย่างเงี้ยปลงตกเว้ย มนุษย์เราถ้าอยู่ในสภาพเปลือย มันก็ไม่มีอะไรที่น่าดูนอกจากทุเรศในตา แต่ถ้านุ่งน้อยห่มนิดก็ยั่วอารมณ์ให้อยากเห็น น่าชมความคิดของคุณหลวงที่ท่านตั้งนิคมอาบแดดของท่านขึ้น มิน่าล่ะ พวกสมาชิกถึงไม่มีใครสนใจกับใคร หลานชายของหลวงพิพัฒน์พาอรสาเข้ามาหาคุณหลวง เมื่อหลวงพิพัฒน์แนะนำให้รู้จัก อรสาก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีไม่น้อย เท่าที่หล่อนได้มีโอกาสรู้จักกับอาเสี่ยกิมหงวน ต่างฝ่ายต่างทักทายกัน สองสหายแปลกใจอย่างยิ่งที่อรสาไม่ได้แสดงท่าทีกระดากอายเลย หลวงพิพัฒน์กล่าวกับเลขานุการินีของเขาอย่างเป็นงานเป็นการ อรสาอ่านข้อความในใบสมัครให้ท่านเจ้าคุณและคุณนิกรคุณกิมหงวนฟังแล้วให้ท่านเซ็นชื่อสำหรับสมาชิกอาบแดดเข้าใหม่3คนนี้ฉันจะรับรองเอง สาวสวยเปิดแฟ้มออกแล้วอ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ในใบสมัครนั้นดังๆนิคมอาบแดดทุ่งมหาเมฆกรุงเทพ วันที่ ข้าพเจ้า อายุ ปี ชาติไทยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบล เลขที่ ถนน จังหวัดพระนครขอยื่นใบสมัครฉบับนี้เข้าเป็นสมาชิกอาบแดดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งข้าพเจ้าขอให้คำมั่นสัญญาดังนี้ 1. เมื่อข้าพเจ้าผ่านเข้ามาในนิคมข้าพเจ้าจะถอดเสื้อผ้าทุกชิ้นออกที่เรือนเล็กริมประตูรั้วบ้านและข้าพเจ้าจะสวมเสื้อผ้าต่อเมื่อข้าพเจ้าจะออกไปจากนิคมนี้ 2. ข้าพเจ้าจะยกย่องให้เกียรติสมาชิกด้วยกันข้าพเจ้าจะไม่จ้องมองดูวิพากษ์วิจารณ์ส่วนสัตว์ของสมาชิก 3. ข้าพเจ้าจะไม่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนสมาชิกในฐานชู้สาว 4. ข้าพเจ้าจะไม่อยู่ในที่ลับตากับสมาชิกต่างเพศ2 ต่อ 2 5. ข้าพเจ้าจะไม่นำเหล้าหรือเบียร์เข้ามาดื่มในนิคมของเรา 6. ข้าพเจ้าจะชำระเงินสดค่าบุหรี่ค่าเครื่องดื่มและอาหารที่มีจำหน่ายในนิคม 7. ข้าพเจ้าในวงเล็บสำหรับสมาชิกชายจะไม่เปล่งเสียงอุทานว่าโอ้โห แม่โวยหรืออื้อหือเมื่อเห็นสมาชิกหญิง 8. ข้าพเจ้าในวงเล็บสมาชิกหญิงจะไม่ร้องอีหรือว่าเมื่อเห็นสมาชิกชายอันแสดงความรังเกียจเหยียดหยาม 9. ข้าพเจ้าจะทำใจให้บริสุทธิ์ไม่นึกคิดในด้านกามารมณ์ 10. ข้าพเจ้าเข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อต้องการรักษาสุขภาพและอนามัยด้วยการอาบแสงแดดร่วมกันในหมู่คณะของเรา หากข้าพเจ้าฝ่าฝืนละเมิดคำมั่นสัญญา10ประการนี้ข้าพเจ้ายินดีให้ชาวนิคมผู้มีเกียรติขับไล่ข้าพเจ้าออกจากสมาชิก ลงนาม ผู้สมัครลงนาม ผู้รับรอง หลวงพิพัฒน์ยิ้มให้เจ้าคุณปัจจนึกและสองสหาย มีอะไรที่จะคัดค้านบ้างไหมครับ ท่านเจ้าคุณสั่นศีรษะ
ไม่มีครับผมขอชมเชยคุณหลวงที่ให้ถ้อยคำไว้ในแบบฟอร์มใบสมัครได้ดีมาก ผมเชื่อแล้วว่าสมาชิกในนิคมอาบแดดนี้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงคือปลงตก
หลวงพิพัฒน์ยิ้มแก้มแทบแตก ขอบคุณครับใต้เท้า แล้วเขาก็หันมาทางเลขานุการินีของเขา
จัดการให้ท่านเจ้าคุณ คุณนิกรและคุณกิมหงวนเซ็นชื่อคนละฉบับสิจ๊ะ
อรสาเชิญเจ้าคุณปัจจนึกและสองสหายไปทางโต๊ะหินอ่อนใต้ต้นไม้ เจ้าคุณปัจจนึกเซ็นชื่อในใบสมัครเป็นคนแรก ซึ่งตอนนี้เองนิกรพยายามทำใจให้บริสุทธิ์และพูดพึมพำเบาๆ รูปหนอ ตายแล้วเน่าเปื่อยหนอ ยังสาวยังเปล่งปลั่งก็น่าดูหนอ อนิจจาวัตสังขารา บ่นอะไรวะ อาเสียถาม ปลงโว้ยไม่ได้บ่น ได้เห็นของจริงอย่างนี้กันอยากบวชเสียแล้ว แกมองดูสิวะ คุณอรสาแก้ผ้าล่อนจ้อน ยิ่งมองยิ่งเศร้าใจ อาเสียยิ้มแห้งๆ มันไม่อย่างนั้นนะสิ กันก็กำลังปลงเหมือนกัน แต่ปลงไม่ตก อรสาพูดเสริมขึ้น อีก 2-3 วันอาเสียก็เคยชินไปเองแหละค่ะ หนูเองวันแรกที่หนูแก้ผ้าอาบแดด หนูอายอาย แต่พวกสมาชิกเขาไม่ได้สนใจกับหนู หนูก็เคยชินไปเอง เสียงหวนเบือนหน้าไปทางอื่นไม่กล้ามองดูหล่อน แล้วนี่ผมจะต้องเปลือยกายไหมครับ อรสาหัวเราะเบาๆ เปลือยสิคะ ตามกฎข้อแรกก็ระบุไว้แล้ว ว้า เสียงหวนคราง ผมอายแผลเป็นตั้งหลายแห่ง อรสาจัดการให้เสียงหวนกับนิกรเซ็นชื่อในใบสมัครคนละฉบับจนเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้เองหลวงพิพัฒน์กับพวกสมาชิกก็ย่อยๆกันเข้ามาหา คุณหลวงได้เซ็นชื่อรับรองสองสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกตามระเบียบ และแล้วหลวงพิพัฒน์ก็ร้องประกาศขึ้นดังๆ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย บัดนี้เจ้าคุณปัจจนึกกับคุณนิกรและคุณกิมหงวนได้เป็นสมาชิกอาบแดดของเราแล้ว ทุกคนโปรดตบมือให้เกียรติแก่ท่านทั้งสามหน่อยครับ เสียงตบมือโห่ร้องดังขึ้นทันที แล้วสมาชิกคนหนึ่งก็ปราดเข้ามาหยุดยืนเบื้องหน้าเจ้าคุณปัจจนึก ใต้เท้ากับคุณทั้งสอง กรุณาทำตามกฎของเราครับ ท่านเจ้าคุณฝืนยิ้ม
ทำยังไงคุณ
ก็แก้ผ้าให้เหมือนพวกเราสิครับ แล้วเอาเสื้อกางเกงไปเก็บไว้ในรถเรือบิน รับรองได้ว่าข้าวของเงินทองไม่หายครับ สมาชิกอาบแดดของเราทั้งหญิงชายไม่มีนักแซงหรือพวกอาชญากร พวกเราล้วนแต่เป็นผู้มีเกียรติทั้งนั้น เจ้าคุณเม้มปากแน่นและถอนหายใจเฮือกใหญ่หันมาทางสองสหาย
เอาโว้ยเพื่อความคลึกครื้นในหมู่คณะ เอาเขาหน่อย
ท่ามกลางเสียงตบมือโห่ร้อง นิกรกิมหงวนกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างถอดเสื้อกางเกงออก อย่างไรก็ตามเสียงหวนไม่ยอมถอดกางเกงในของเขาซึ่งเป็นกางเกงยืดที่เรียกว่ากางเกงลิง อาเสียทำปากแบะยื่นมองดูหน้าอรสาสาวสวยแล้วพูดพลางร้องไห้พลาง
ขอกางเกงในติดตัวไว้สักตัวไม่ได้เหรอครับ
อรสาอมยิ้ม ไม่ได้หรอกค่ะผิดระเบียบแหม หนูเป็นผู้หญิงและเป็นสาวบริสุทธิ์หนูยังแก้ผ้าได้อาเสียจะอายทำไมคะ เราไม่ได้เปลือยกายเพื่อความอนาจารหรือกามารมณ์เราต้องการอาบแสงแดดเพื่อช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรง อาเสียสะอื้น เขาตัดสินใจแก้กางเกงลิงออกทันทีแล้วโยนไปคลุมศีรษะนิกรโดยไม่ตั้งใจ
เฮ้ย
นิกรเอตโรลั่นดึงกางเกงบนศีรษะลงมาโยนทิ้งแล้วทำตาเขียว
ดันโยนมาคลุมหัวกันได้นุ่งตั้งเดือนไม่เคยซักแข็งเหมือนเนื้อเค็ม
เสียงวนหัวเราะชอบใจ
<laughs> มีอย่างที่ไหนวะมหาเศรษฐีมีกางเกงในตัวเดียวเป็นยังไงเพื่อนเปลือยกายล่อนจ้อนอย่างเงี้ยสบายไหม
นิกรยิ้มแห้งๆ
ก็โล่งๆดีเหมือนกันแต่เวลาลมพัดโกรกตัวรู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวชอบกล
หลวงพิพัฒน์พูดเสริมขึ้น
อีก 2-3 วันก็เคยครับคุณนิกร ผมหวังว่าคุณกับอาเสียและท่านเจ้าคุณคงจะปลีกเวลามาอาบแดดที่นี่วันละ2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับเราจะพยายามมาแก้ผ้าเล่นแก้เหงา สมาชิกสุภาพสตรีไปไหนกันหมดล่ะครับเห็นมีแต่คุณอรสาเพียงคนเดียวเท่านั้น อ๋อมีเกือบ100 คนแต่ขณะนี้มีอยู่ราว20 คน พอแลเห็นรถเรือบินลอยอยู่เหนือสวนก็พากันวิ่งหนีไปหลบซ่อนตัวตามสุมทุมพุ่มไม้หลายคนวิ่งไปบนตึกครับ สุภาพสตรีเหล่านี้ย่อมมีความกระดากอายเป็นธรรมดาถ้าหากว่ามีบุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่สมาชิกของเรามาพบเห็นเข้า ครั้งหนึ่งมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศมาจอดลอยลำอยู่เหนือบ้านผม ผมฟ้องไปทางกองทัพอากาศทำให้นักบินต้องเข้าห้องขังถูกลงโทษทางวินัยของพรรค์นี้ดูกันฟรีๆไม่ได้หรอกครับ
อาเสียพูดเสริมขึ้น
จริงครับคุณหลวงอย่างผมแก้ผ้าโทงๆอยู่ในกลุ่มพวกเราคือพวกชีเปลือยอย่างเงี้ยคนอื่นมาเห็นเข้าผมก็ไม่ยอมผมยอมรับว่านิคมชีเปลือยของคุณหลวงน่าเลื่อมใสมากเลยครับ
หลวงพิพัฒน์กลืนน้ำลายเอือก
เรียกเสียให้ถูกครับอาเสียนิคมอาบแดดครับไม่ใช่นิคมชีเปลือย
แล้วคุณหลวงก็หันมาทางเลขานุการินีของเขา
หนูไปเชิญสมาชิกสุภาพสตรีทั้งหมดมาที่นี่ฉันจะได้แนะนำให้รู้จักกับสมาชิกใหม่ของเราทั้ง3 ท่าน
สาวสวยรับคำสั่งถือแฟ้มเอกสารพาตัวเดินไปจากที่นั้น ในนาทีนั้นเองสุภาพสตรีในวัยต่างๆก็ย่อยๆกันมา แต่ละคนเปลือยกายล่อนจ้อนและไม่มีใครกระดากอายเจ้าคุณปัจจนึกกับสองสหายแล้วเพราะต่างก็เป็นสมาชิกอาบแดดนุ่งลมห่มฟ้าเช่นเดียวกัน หลวงพิพัฒน์ได้แนะนำนิกรกับกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกให้รู้จักกับสุภาพสตรีผู้มีเกียรติเหล่านี้ซึ่งคนหนึ่งมีครรภ์ได้ประมาณ6 เดือนส่วนสัตว์ไม่ได้ความ เสียงหวนกับนิกรรู้สึกสนุกสนานแล้ว ต่างโอภาปราศัยกับพวกชีเปลือยทั้งหญิงชายโดยทั่วหน้ากัน อาเสียเริ่มต้นแสดงน้ำใจสปอร์ตของเขา เขาร้องตะโกนขึ้นดังๆ
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทั้งหลาย ผมสมาชิกใหม่ ขอเลี้ยงสมาชิกทุกท่านเพื่อมิตรภาพของเราครับ ใครจะรับประทานเครื่องดื่ม น้ำชากาแฟหรืออาหาร กรุณาสั่งมาตามใจชอบครับ อาเสียกิมหงวนเลี้ยงเต็มที่
ใครคนหนึ่งร้องเสียงลั่น
พวกเราสนองศรัทธาอาเซียหน่อย ขอให้อาเซียกิมหงวนจงเจริญ ชัยโย
เสียงชัยโยดังลั่นบ้าน สมาชิกอาบแดดต่างแยกย้ายกันไปนั่งตามโต๊ะต่างๆ สาวใช้และคนใช้หลายคนเข้ามารับคำสั่ง ถึงแม้ว่านิคมอาบแดดของหลวงพิพัฒน์ไม่มีเหล้าเบียร์จำหน่าย แต่ก็มีเครื่องดื่มและน้ำอัดลมเกือบทุกชนิด มีอาหารฝรั่งเช่น สตูลิ้น สเต็ก ซี่โครงหมูอบ จำหน่ายเป็นจาน นอกจากนี้ยังมีอาหารว่างแบบไทยเราด้วย เช่น ขนมจีบ ปั้นสิบ แหนม สาคูไส้หมู ถั่วทอด ข้าวเกรียบกุ้งทอด เสี่ยงหวนบอกนิกรว่าเขาคงเป็นสมาชิกไม่ได้เพราะไม่มีเหล้าขาย สมาชิกอาบแดดทั้งหญิงชายเล่นกีฬากลางแจ้งอยู่ท่ามกลางแสงแดดในตอนบ่ายตามความถนัดของตน บ้างก็เล่นตะกร้อ พวกผู้หญิงเล่นแบดมินตัน มีชายหนุ่มร่างใหญ่สองคนซ้อมมวยกันกลางแดด ท่าทางทะมัดทะแมง เสียอย่างเดียวแก้ผ้าโทงโทงมองดูเหมือนเปรต เจ้าคุณปัจจนึกกับสองสหายเพลิดเพลินอยู่ในนิคมอาบแดดจนกระทั่ง 16:30 น.นิกรก็ขึ้นไปบนตึกใหญ่ขอโทรศัพท์พูดไปที่บ้านพัชราภรณ์ เครื่องโทรศัพท์อยู่ในห้องรับแขกและในห้องรับแขกมีสมาชิกหญิงนั่งสนทนากันอยู่หลายคนซึ่งทุกคนถูกแนะนำให้รู้จักกับนิกรแล้ว ฮัลโหลที่ไหนน่ะ บ้านพัชราภรณ์ขอรับ นิกรจำเสียงเจ้าแห้วได้ดีเพราะได้ยินถนัด อ๋อไอ้แห้วเหรอนี่นิกรพูดโว้ย คราวนี้เจ้าแห้วพูดเร็วปรือ รับประทานคุณนิกรหรือขอรับคุณหมอกำลังบ่นถึงทีเดียวขอรับ งั้นเหรอ ดิเลกกับไอ้พลกลับมาบ้านเมื่อไหร่ เมื่อ 16 นาฬิกานี่เองขอรับรับประทานคุณพูดมาจากไหนขอรับ สมาคมชีเปลือยทุ่งมหาเมฆ สุภาพสตรีที่อยู่ในห้องรับแขกสะดุ้งโหยงไปตามๆกัน สุภาพสตรีอ้วนจ้ำม่ำวัย50ร้องบอกนิกรทันที
สมาคมอาบแดดหรือนิคมอาบแดดนะคะคุณนิกรไม่ใช่สมาคมชีเปลือย
นิกรหันมามองดูกลุ่มสมาชิกหญิง ประทานโทษครับผมพูดผิดไป แล้วเขาก็พูดโทรศัพท์กับเจ้าแห้ว ฮัลโหลไอ้หมออยู่ไหน รับประทานกำลังคุยกับแขกขอรับ ฝรั่งนักทัศนาจรชาวอเมริกันแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์เขามาเยี่ยมคุณหมอขอรับ ถ้าอย่างนั้นแกช่วยบอกดิเรกทีรถเรือบินของเราเกิดเครื่องยนต์ขัดข้องต้องร่อนลงในเขตบ้านหลวงพิพัฒน์ข้างวิทยาลัยเทคนิคทุ่งมหาเมฆ โอ้ยรับประทานเครื่องพังหรือเปล่าขอรับ เปล่าลงอย่างขลุกขลักนิดหน่อยไม่มีอะไรเสียหายเข้าใจว่าทางน้ำมันไม่สะดวก บอกให้ดิเรกและไอ้พลรีบมานะจำไว้ให้ดีบ้านหลวงพิพัฒน์มนูกิจ หลวงวิวาทหรือขอรับ พิพัฒน์โว้ยไม่ใช่วิวาทอยู่ข้างวิทยาลัยเทคนิคตึก2ชั้นหลังใหญ่มีดาดฟ้ามองเห็นสะดุดตาถามคนแถวนั้นดูใครๆก็รู้จัก ขอรับรับประทานผมจะเรียนให้คุณหมอทราบเดี๋ยวนี้ นึกว่าท่านเจ้าคุณกับอาเซียและคุณไปเที่ยวทะเลกันซะอีก คุณหมอเป็นห่วงขอรับ รับประทานวิทยุเรียกตั้งหลายหนแล้วแต่ก็ไม่ได้รับตอบ บอกดิเลกเถอะว่าเราปลอดภัยรถเรือบินไม่เสียหายขณะนี้กันกับไอ้หงวนและคุณพ่อกำลังแก้ผ้าเป็นชีเปลือยว่ะ โอ้ยรับประทานว่ายังไงนะขอรับ ไม่ได้ยินเหรอฉันบอกแกว่าเราสามคนกำลังแก้ผ้าโทงโทงตายแล้วรับประทานนั่นคุณพูดมาจากโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาหรือขอรับ นิกรตะโกนสุดเสียงไม่ใช่โว้ยที่นี่บ้านหลวงพิพัฒน์มนูกิจข้างมหาวิทยาลัยเทคนิคทุ่งมหาเมฆ เสียงเจ้าแห้วหัวเราะหึ่ <laughs> รับประทานทราบแล้วขอรับ ดีแล้วเลิกกันนะ นิกรวางหูโทรศัพท์ลงบนเครื่องของมันตามเดิมเขาเดินกระมิดกระเมียนออกไปจากห้องรับแขกและนึกกระดากใจที่เขาแก้ผ้าโทงโทงเช่นนี้ ในชั่วโมงเดียวกันนั่นเองโอสโมบิลเก๋งซึ่งขับโดยเจ้าแห้วก็พาพลกับศาสตราจารย์ดิเรกแล่นมาหยุดหน้าประตูรั้วบ้านของหลวงพิพัฒน์ซึ่งมีแผ่นป้ายปรากฏชื่อเจ้าของบ้านติดไว้ที่เสาปูนริมประตู พลกับศาสตราจารย์ดิเรกต่างก้าวลงมาจากตอนหลังรถแล้วพลก็กล่าวกับเจ้าแห้วแกจำได้แน่นะที่ไอ้กรบอกว่าขณะเนี้ยไอ้กรกับไอ้หงวนและคุณอาอยู่ที่บ้านหลวงพิพัฒน์มนูกิจ ขอรับรับประทานผมจำได้แน่นอน ถ้าอย่างนั้นแกเอารถกลับไปบ้านได้ฉันกับหมอจะเข้าไปในบ้านนี้เพื่อแก้ไขรถเรือบินของเราและเอากลับบ้าน เจ้าแห้วรับคำสั่งและเปลี่ยนสายตามาที่นายพลดิเรก รับประทานเครื่องมือซ่อมเอามาหรือเปล่าขอรับ ศาสตราจารย์ดิเรกยกมือตบกระเป๋ากางเกงข้างขวา อยู่ในกระเป๋านี่มี2 ชิ้นเท่านั้น เจ้าแห้วจัดแจงติดเครื่องยนต์ขับโอสโมบิลเก๋งแล่นออกจากที่อย่างรวดเร็ว สองสหายเดินเข้าไปชิดประตูรั้วบ้านซึ่งเป็นประตูทึบปิดใส่กลอน มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆสำหรับเปิดดูคนที่อยู่ข้างนอกและมีกริ่งไฟฟ้าติดอยู่ที่ป้ายชื่อเจ้าของบ้าน พลยกมือกดกริ่งทันที สองสหายต่างได้ยินเสียงกริ่งแบบใหม่ดังเพราะหูแว่วมาจากตึกใหญ่ ต่อจากนั้นสักครู่ช่องเล็กที่บานประตูด้านซ้ายก็ถูกเปิดออกชายฉกรรจ์คนหนึ่งโผล่หน้าอยู่ที่ช่องประตูนั้น
มาหาใครครับ
พลยิ้มให้ทวารบาลคือผู้รักษาประตู
เรามาซ่อมยานวิเศษของเราที่เครื่องยนต์ขัดข้องต้องร่อนลงในสวนหลังบ้านเนี้ยเปิดประตูรับเราหน่อยเถอะ
สายตาคู่นั้นจ้องมองดูพลแล้วเปลี่ยนไปที่ใบหน้าศาสตราจารย์ดิเรก
ท่านศาสตราจารย์ดิเรกใช่ไหมครับ
ออไร ยามประตูหลบหน้าไปจากช่องสี่เหลี่ยมต่อจากนั้นประตูช่องเล็กก็ถูกถอดกลอนเปิดออกผู้เปิดประตูเป็นชายหนุ่มรูปร่างล่ำสันใบหน้าเหี้ยมเหมือนอันธพาลหรืออาชญากรเขานุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวเท่านั้น
เชิญครับเชิญเข้ามาได้
สองสหายพากันผ่านประตูเข้ามาในเขตบ้านของหลวงพิพัฒน์ ทั้งพลและศาสตราจารย์ดิเรกต่างแปลกใจเมื่อแลเห็นรั้วด้านในกั้นตอนหน้าบ้านอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นรั้วสังกะสีสูงประมาณ6 ฟิต ด้านนอกรั้วมีรถยนต์เก๋งจอดเรียงรายหลายคัน ยามประตูจัดแจงปิดประตูใส่กลอนแล้วพาพลกับนายพลดิเรกเดินตรงไปที่เรือนหลังเล็กหลังหนึ่งซึ่งเป็นเรือนชั้นเดียวเตี้ยๆ
โปรดขึ้นไปพบกับคุณหลวงและคุณนิกรคุณกิมหงวนกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกก่อนนะครับทุกคนรอคอยต้อนรับท่านศาสตราจารย์อยู่บนเรือนหลังนี้
นายประตูกล่าวกับศาสตราจารย์ดิเรกอย่างนอบน้อม ออไรแต่ว่าช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมที่นี่เป็นอะไร คนของหลวงพิพัฒน์ยิ้มให้นายพลดิเรก
นิคมอาบแดดของคุณหลวงพิพัฒน์เจ้านายของผมครับ
พลกับดร.ดิเรกหยุดชะงักหน้าบันไดมองดูหน้านายประตูอย่างตื่นตื่น
นิคมอาบแดด
พลร้องขึ้นดังๆมีเสียงกิมหงวนตะโกนออกมาจากห้องซ้ายมือซึ่งเป็นห้องรับแขกขนาดเล็กอยู่ติดกับห้องผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว ขึ้นมาบนห้องนี้ว้ยไอ้พลพวกเราอยู่นี่ สองสหายต่างก้าวขึ้นบันไดหน้าเรือนเดินผ่านระเบียงหน้าห้องตรงมาที่ห้องรับแขกซึ่งได้ยินเสียงกิมหงวนดังออกมาจากห้องนี้หน้าประตูห้องมีบังตาไม้กั้นระหว่างกลางบานประตู พลผลักบังตาออกพานายพลดิเรกบุกเข้าไปในห้องนั้น ทันใดนั้นเองทั้งพลกับศาสตราจารย์ดิเรกก็หยุดชะงักยืนตะลึงเมื่อแลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกกับหลวงพิพัฒน์พร้อมด้วยนิกรและกิมหงวนนั่งแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่บนเก้าอี้ชุดรับแขก
วาย
ดร.ดิเรกเผลอตัวร้องอุทานออกมา
คุณหลวงพิพัฒน์เลี้ยงเปรตไว้เป็นฝูงๆอย่างนี้เชียวเหรอ
เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งเฮือกแล้วยิ้มแห้งๆ
ไม่ใช่เปรตโว้ยดิเรกแกจำพ่อตาแกไม่ได้หรือ
พลพัชราภรณ์ทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย หลวงพิพัฒน์ลุกขึ้นเดินเข้าไปต้อนรับและพูดยิ้มยิ้มว่า
ท่านศาสตราจารย์และคุณพลอย่าแปลกใจเลยครับ ที่นี่คือแดนสนธยาเอ้ยนิคมอาบแดดของผมเองและบ้านนี้ก็เป็นบ้านของผมเองเป็นที่ระโหฐานต้อนรับเฉพาะพวกชีเปลือยที่เป็นสมาชิกของเราเท่านั้น ผมคือหลวงพิพัฒน์มนูกิจครับ
พลกับศาสตราจารย์ดิเรกต่างยกมือไหว้สุภาพบุรุษเปลือยผู้สูงอายุ
สวัสดีครับคุณหลวง
พลพูดยิ้มยิ้ม
นิกรโทรศัพท์ไปบอกว่ารถเรือบินของเราเครื่องยนต์ขัดข้องต้องร่อนลงในสวนหลังบ้านคุณหลวงผมกับดิเรกจึงรีบมาเพื่อจัดการแก้ไขและนำมันกลับไป
คุณหลวงพิพัฒน์ยิ้มเล็กน้อย
แต่คุณกับท่านศาสตราจารย์จะต้องเข้าเป็นสมาชิกของเราเหมือนอย่างท่านเจ้าคุณและเพื่อนของคุณทั้งสองผมจึงจะยอมให้ผ่านเขตชั้นในเข้าไปซ่อมรถเรือบินได้
นายพลดิเรกในตาเหลือกพูดเสริมขึ้นทันที
หมายความว่าผมกับพลจะต้องแก้ผ้าโทงโทงเหมือนคุณหลวงหรือครับ ใช่ครับทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้ต้องแก้ผ้าทั้งนั้นแม้กระทั่งยามประตูถ้าไปเปิดประตูรับใครถึงจะนุ่งผ้าขาวม้า โน
ด็อกเตอร์ดิเรกร้องลั่น
ผมโตเป็นควายแล้วจะให้ผมแก้ผ้าเหมือนเด็กเล็กๆอย่างไร ผมเห็นไอ้หงวนกับไอ้กรและพ่อตาของผมแล้วผมยังทุเรศเต็มทนดูได้เหรอครับยิ่งมองไอ้หงวนยิ่งเหมือนเปรต
เสียงหวนกับนิกรต่างลุกขึ้นเดินเข้ามาหาเพื่อนเกลอทั้งสองอาเซียกล่าวกับศาสตราจารย์ดิเรกว่า
ถ้าแกไม่ยอมเข้าเป็นสมาชิกและไม่ยอมแก้ผ้าแกก็เข้าไปซ่อมรถเรือบินไม่ได้เพราะในเขตชั้นในมีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเปลือยกายอาบแดดอยู่ในขณะนี้เกือบ50คน
พลทำหน้าตื่น
งั้นเหรอ เออล้วนแต่นุ่งลมห่มฟ้าทั้งนั้น คุณหลวงท่านเตรียมใบสมัครไว้ให้แกกับไอ้หมอแล้วแกสองคนเข้าเป็นสมาชิกอาบแดดโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
นิกรกล่าวกับนายพลดิเรก
ตกลงเถอะว่าหมอจะได้เข้าไปซ่อมรถเรือบินของเรา
เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น
ที่นี่เป็นที่ระโหฐานมีแต่สมาชิกอาบแดดล้วนๆ แกเป็นหมอแกก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการอาบแดดช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีขึ้น
ดร.ดิเรกกับพลต่างหันมามองดูหน้ากัน ว่าไงว่าหมอ พลถาม นายพลดิเรกฝืนยิ้ม เอาก็เอาแต่ว่าเชฟของกันมันไม่น่าดูซะเลย หลวงพิพัฒน์หัวเราะกาก ไม่มีใครสนใจเรื่องสัดส่วนของใครหรอกครับเพราะเมื่อเราเปลือยกายแล้วเราก็มีสภาพเหมือนกันคือเหมือนเปรตนั่นเอง เชิญที่โต๊ะเถอะครับลงชื่อในใบสมัครเสียให้เรียบร้อยและถอดเสื้อกางเกงไว้ที่นี่ห้องที่ติดกับห้องนี้คือห้องเก็บเสื้อผ้าของสมาชิกทุกคนเมื่อเข้ามาในนิคมก็ต้องแก้ผ้าออกตามกฎข้อบังคับ ออไรออไรนิคมอาบแดดในต่างประเทศก็มีอยู่หลายประเทศและแต่ละแห่งก็มีพวกชีเปลือยไม่ใช่น้อย หลวงพิพัฒน์พาศาสตราจารย์ดิเรกกับพลพัชราภรณ์ไปนั่งที่โซฟา เสี่ยงวนกับนิกรและเจ้าคุณปัจจนึกตามมาด้วย คุณหลวงส่งแบบฟอร์มใบสมัครให้พลและนายพลดิเรกคนละฉบับ เชิญอ่านดูรายละเอียดเสียก่อนครับถ้าพอใจค่อยเซ็นชื่อ ผมจะเป็นผู้รับรองท่านศาสตราจารย์และคุณพลเอง พลกับศาสตราจารย์ดิเรกต่างอ่านข้อความในใบสมัครอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วสองสหายก็ลงนามในใบสมัครของตน หลวงพิพัฒน์เซ็นรับรองทั้งสองฉบับเสร็จแล้วเขาก็กล่าวกับพลและนายพลดิเรก เป็นอันว่าคุณกับท่านศาสตราจารย์ได้เป็นสมาชิกนิคมอาบแดดของพวกเราแล้วกรุณาถอดเสื้อผ้าออกเถอะครับผมจะได้พาไปแนะนำให้รู้จักกับพวกสมาชิกและท่านศาสตราจารย์จะได้ซ่อมแซมเครื่องยนต์รถเรือบินตามสะดวก นายพลดิเรกทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ผมกลัวพวกสมาชิกหญิงเขาจะจ้องดูผม หลวงพิพัฒน์หัวเราะ ผมคิดว่าท่านศาสตราจารย์กับคุณพลนั่นแหละจะเป็นฝ่ายจ้องมองสมาชิกสุภาพสตรีของเรามากกว่า ในนาทีนั้นเองพลกับด็อกเตอร์ดิเรกก็เปลื้องผ้าออกกลายเป็นเปรตหรือชีเปลือยเหมือนเหมือนกัน นิกรกับกิมหงวนต่างหัวเราะงอหายเมื่อแลเห็นเพื่อนเกลอทั้งสองอยู่ในชุดวันเกิด หลวงพิพัฒน์พาทุกคนออกไปจากห้องรับแขกของเรือนหลังนั้น เมื่อเข้ามาในเขตชั้นในพลกับนายพลดิเรกก็ถูกแนะนำให้รู้จักกับสมาชิกชายหญิงโดยทั่วหน้ากัน สมาชิกสาวๆทำให้พลและศาสตราจารย์ดิเรกสดชื่นตื่นใจไม่น้อย สุภาพสตรีบางคนถึงแก่แล้วก็ยังสวยน่าพิสมัย ก่อนค่ำวันนั้นเองรถเรือบินก็พาสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกลอยขึ้นจากนิคมอาบแดดเดินทางกลับบ้านพัชราภรณ์ เรื่องราวของยานมหัศจรรย์ก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะติดตามรับฟังตอนต่อๆไปได้ในคลิปหน้าถ้าชอบกด subscribe ถ้าใช่กดกระดิ่งแต่ถ้ารักกันจริงๆช่วยแชร์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ